มิกาบี้ Sea Buckthorn เซรั่มมีอะไรดี ทำไมใครใช้ก็ติดใจ ใครใช้ก็เห็นผลดี สวัสดีค่ะ หลายๆคนนะคะคงสงสัยว่าเจ้าเซรั่มที่เอเคยรีวิวไปเนี่ยนะคะ เจ้าเซรั่มมิกาบี้ Sea Buckthorn ตัวนี้เนี่ยว่าทำไมมันถึงดีนักดีหนา ใช้แล้วถึงเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ไว แล้วก็ชัดเจนมากๆ วันนี้ค่ะเอเลยจะมาแนะนำนะคะส่วนผสมหลักของเจ้าเซรั่มมิกาบี้ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ นั่นคือ sea buckthorn นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันมานานแล้วนะคะ ทั้งในวงการแพทย์ และก็ในวงการความงามของโซนยุโรปและก็อเมริกานั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นผลไม้ในตำนานก็ว่าได้เลยนะคะ และยังมีผลงานวิจัยออกมาด้วยนะคะ ว่าเขามีวิตามินซีนะสูงกว่าผลไม้ทั่วๆไปถึง สิบห้า เท่า และยังมีแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารจำเป็นต่างๆนะคะ อีกมากมายที่จำเป็นต่อผิวของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน อี นะคะ แคโรทีน ฟีนอล และไลโคปีน จึงทำให้เจ้า sea buckthorn เนี่ยนะคะ มีประโยชน์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระจากรังสีและก็มลภาวะต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุของริ้วรอย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ความเรียบเนียนให้กับผิวมากขึ้น และยังทำให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่น และก็ไม่เหี่ยวค่ะ อีกทั้งยังช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัย ป้องกันการเสื่อมโทรมของผิวได้ดีเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังช่วยลดการอักเสบ แล้วก็สมานแผลได้ดีด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาเข้าไปช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่านั่นเองค่ะ และยังสร้างเซลล์ผิวใหม่ทำให้เราเนี่ยได้ผิวที่มีสุขภาพดี เปล่งปลั่ง แล้วก็มีความกระจ่างใสขึ้นด้วยคุณสมบัติที่ดีมากๆของเจ้า sea buckthorn เนี่ยนะคะ พอได้มาอยู่กับเซรั่มตัวนี้เนี่ยยิ่งเสริมประสิทธิภาพขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยผ่านกระบวนการผลิตนะคะ ที่สามารถดึงเอาประสิทธิภาพของเจ้า sea buckthorn เนี่ยมาใช้ได้แบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนั่นเองค่ะ ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และยังมีสารสกัดจากเห็ดนะคะ ที่ทำให้ผิวเนี่ยฟื้นฟู แล้วก็เปล่งปลั่งดูมีสุขภาพดีค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขายังมีสารสกัดจากรากไม้เปรูด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีทั้งแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารเนี่ยรวมอยู่ด้วยกันถึง สามสิบเอ็ด ชนิดค่ะ เป็นแหล่งรวมสารอาหารชั้นดีเลยละค่ะ เขาเข้าไปนะคะ ช่วยลดการอักเสบของผิว ลดการเกิดสิว และทำให้สิวแห้งไวนั่นเอง ช่วยปรับสีผิวให้อ่อนลง และยังช่วยชะลอวัย ซึ่งถือว่าเป็นสูตรเซรั่มมิกาบี้ที่ลงตัวสุดๆ โดยมี sea buckthorn เนี่ยนะคะ เป็นส่วนผสมหลักที่ชูโรงเลยล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะยังไม่มีแบรนด์ไหนเลยนะคะ ที่สามารถดึงเอาประสิทธิภาพของเจ้า sea buckthorn นะคะ มาใช้ได้เหมือนตัวนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของคุณสมบัติและการดูแลผิวเนี่ยเขาจึงเห็นผลชัดเจน และแตกต่างจากตัวอื่น เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่ส่วนผสมหลักๆเนี่ยก็อัดแน่นแล้วเนอะ ดูดีมีคุณค่าน่าใช้มาก ของเขาดีจริงค่ะ อีกอย่างหนึ่งของเขามีที่มาที่ไปนะคะ ทั้งการศึกษาทั้งงานวิจัย และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยยังผลิตในโรงงานชั้นนำของประเทศเกาหลีด้วยนะคะ ไม่ว่าผิวหน้าจะมีปัญหา สิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ ริ้วรอย รูขุมขนกว้าง หน้ามัน และปัญหาผิวต่างๆ อยากผิวหน้าดีขึ้น มาเอาไปลองเลยค่ะ ของเขาดีจริง สนใจสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ หรือจะ search คำว่า Migabee Thailand ก็ได้เลยค่ะ